สั่งไข่ก็ไม่มา สั่งเนื้อไปก็
ไม่มา
ไม่มา ตอนนี้ไม่มีอะไรมาเลย
อร่อยให้4
บริการให้
งานให้1
แต่ถ้าเกิดว่ามากินตั้งแต่วันแรกก็จะได้กิน3 รอบ
โทษใครไม่กินตั้งแต่วันแรก
ไอ้แท็บ
เพราะอะไร
เพราะไอ้แท็บไม่ยอมพามา
วันนี้เรามากินขนมร้านอะไรกันครับ ร้านชื่อว่า
จริงๆ แล้วเราอยู่ที่ร้านคาเฟ่ชื่อว่าร้าน JTRRD ครับ เป็นร้านที่ด้านในแต่งเหมือนอยู่ในโลกแฟนตาซีเหมือนโลกเวทมนต์เลยครับ
เดี๋ยวจะกินเรดแล้วได้รสได้รู้ไหม
ร้านนี้จะโด่งดังในเรื่องของการทำ food art ครับ ที่เราสั่งจะเป็น art smoothie โดยเราสั่งทั้งหมด 3 สี 3 รส และเราสามารถเลือกลายได้นะครับว่าต้องการให้เขาทำลายแบบไหน
เยอะแล้ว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 
จะกินปากมันก่อนนะให้ปากมันหายไป
หน้าตาน่ากลัวอยู่นะ
ดู รู้มากำลังตุยแล้ว
อร่อยอร่อยหายด้วยนะ
ไม่รู้เหลือคืออะไร
อร่อยไหม
กล้วยอ่ะ
โอเค อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
มีความแบบ ทาโก้บานาน่า เนาะใช่เลย
อยู่ชั้นอะไรวะ3
ถ่ายห้องเขาบอกต้องการ
มันต้องกินหม้อเดียวกัน ได้เจอเลย ชิมแบบ เหมือนเนื้อเขาหั่นผิดฝั่งป่ะ จริงๆไม่เลิศ
รออาหารช้ามาก สั่งผักก็ต้องรอ5 นาที10 นาทีทั้งที่แบบหยิบจากตู้เย็นแล้วก็ เอามาให้ได้เลย เพราะผักจะเป็นชุดอยู่แล้ว สั่งไข่ก็ไม่มา สั่งเนื้อไปก็
ไม่มา
ไม่มา ตอนนี้ไม่มีอะไรมาเลย
กำหนดเวลาแต่ว่าอาหาร
กำหนดเวลา 80 นาที แต่ว่าอาหารจะเสิร์ฟทุกแบบ10 นาที
กำหนดเวลา กำหนดเวลาโดยเชฟ
ใช่ ทีนี้ให้กิน200 นาทีก็ได้
รีวิวร้านเมื่อกี้เหรอระหว่างดูเสื้อผ้าไปด้วยแล้วกันอาหารดี
ความอร่อยให้เท่าไหร่เต็มห้า
อร่อยให้4
บริการให้
งานให้1หรือ 0
รวมแล้วความพึงพอใจ
2พอ
คือรู้สึกว่าร้านยุ่งก็ยุ่งได้เด็กเสิร์ฟยุ่งก็ยุ่งได้แต่แค่รู้สึกว่าเขาดูไม่ตั้งใจบริการมากกว่าใน feeling เรานะรู้สึกเหมือนแบบเลี่ยงเลี่ยงที่จะบริการเหมือนแบบเหมือนเหนื่อยอ่ะ
เรียกให้มาหลบตา
เออเหมือนเรียกเออแบบอารมณ์แบบเข้าใจว่าเวลาแบบหันไปสบตาแล้วเขาเห็นแล้วปุ๊บเขาเหวี่ยงหนีเลยประมาณเนี้ยที่รู้สึกว่าแบบไม่ค่อย happy ร้านอาหารบุฟเฟ่ถ้าเป็น all you can eat หรือบุฟเฟ่ต์นะเฮ้ยคุณบังคับให้ลูกค้ากินภายในเวลาแต่คุณไม่สามารถเสิร์ฟในเวลาได้มันขัดแย้งกัน
ใช่ ใช่
อย่างบางอย่างเราแบบสั่งแล้วอะรอ15นาทีหรือว่ามันจะมีช่วงเวลาที่แบบโต๊ะเราอาหารว่างแต่เราสั่งเขาไปหลายอย่างมาก โต๊ะเราอาหารว่างเป็น10นาทีอะคือมันไม่ควรเกิดขึ้นกับการกินบุฟเฟ่ต์เว้ย
มันใส่ได้สองด้านจริงๆด้วย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
แต่ทุกคนมาขายครับว่า
โทษนะฮะลองเสื้อโป๊เขาติดกระดุมก่อน อร่อย mean delicious มาชิตะมาชิตะ อร่อย
โอ้
เรามากัน4คนนะสั่งเครื่องดื่มมาทั้งหมด5 อย่างเป็นร้อน2เย็น2แล้วก็ที่เขาเคลมว่าเสิร์ฟที่
ห้าอย่าง อุ่นหนึ่ง
room temperature อีก1แล้วก็ขนมเราสั่งมาทั้งหมด3 อย่างบวกคุกกี้อะไรถ้ามาร้านนี้สั่งพวกแบบเป็นเครื่องดื่มลาเต้ที่เป็นร้อนเนาะบอกเขาได้ว่าให้ทำ latte art เป็นหน้าหมีก็จะได้หน้าหมีแต่ถ้าเกิดไม่บอกเขาอะ
สามอย่างบวกคุกกี้หนึ่ง ทำแม่หมี
เขาจะได้แบบปกติมา
อืม มีปลาวาฬด้วย คอนเทส มันอยู่กันสองคน
ไม่จริงฉันอยู่ด้วย
<laughs> เกากลัว ช่วยด้วย แฮนเต็ก OS เห็นไหม OS ไหมนี่เป๊ะ
เกิดคิวยาวเราต่อไหมแล้วว่าเราไม่น่า
ตัวนี้น่ารักจัง ตัวนี้น่ารักมากเลยผ่านซุ้มเมื่อกี้นะ
ใช่ มี raw fish
ร้านเทมปุระนี้ขอข้ามไปไวๆนะครับพอดีมาทานกับที่บ้าน จริงๆอาหารอร่อยทุกอย่างเลย
มันจะมีคนที่ไม่กินมาจากฝั่งนู้นอีกสุดท้ายแล้ว
อันนี้น่ารักครับ เหมือนเอาไว้ทิ้งเศษเหรียญ <laughs>
มันมีอยู่ร้านหนึ่งอะที่แบบดังมากใน IG เป็น account อื่นที่โฆษณาร้านนี้แล้วก็ tag IG ร้านนี้เข้าไป แล้วก็เข้าไปตามแล้วก็หา location มันไม่ขึ้นใน Google Map ก็เลย save ร้านใกล้ๆ แล้วก็ mark ว่าอยู่แถวนี้ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ร้านที่ save อะเป็นหมุด location ร้านนั้นไป แต่ว่าเวลาเดินมาก็เดี๋ยวจะแนบรูปอีกว่าจริงๆแล้วมันคือร้านไหนทางไหน เดินขึ้นมา 3 ชั้น ร้านชื่อว่า Members Parfait and Alcohol Members Only ตอนนี้เป็นเวลา3ทุ่มกว่าๆร้านเขาอะ last order 4ทุ่มแล้วก็ปิด4ทุ่มครึ่ง เวลาเรามาสั่งอะเขาจะมาแบบบอกเมนูเราว่าเมนูที่เราสั่งมีอะไรบ้าง layer อะไรบ้าง
กิมมิคของเขานะครับจะเสิร์ฟพาเฟ่ผ่านประตูบานเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าที่นั่งของเรานะครับ แล้วก็จะบอกว่าพาเฟ่ของเขาทุกเมนูนะครับจะมีแอลกอฮอล์อยู่ด้วยนะ ใครที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับอาจจะรู้สึกมึนๆนิดนึง แต่จะบอกว่าอร่อยทุกเมนูเลยครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ เราลืมกระเป๋าอยู่ที่ร้าน
เพราะว่าร้านไม่มีเบอร์โทรติดต่อไม่มี location นางก็เลยแบบวิธีเดียวที่ติดต่อก็คือ
วิธีที่เราหาร้านเจอ
ใช่คือเราเจอร้านจาก IG
ลืมของไว้ร้านก็เลย follow story
ร้านโพส story ไว้เพราะว่าคิดว่าเราต้องมาเข้ามาดู
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของการกินราเมงข้อสอบของการเลยนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ไข่นี่อร่อย
เป็นไงบ้างของเธอ สั่งไรเลยจืดเหรอ
ไรเกิน
อืม ร้อนมาก
กินครั้งแรกเป็นยังไงครับ
ทุกคนบอกว่ามาอิชิรันนะต้องลองเพื่อได้ปรับมาตรฐานของซุปกระดูกหมู มันดูมันนะ แต่มันไม่ได้แบบไม่ได้แบบอึ้งหรือเลี่ยนเกินอะไรเงี้ยมันแบบกำลังดีอร่อย
อ่า อืม
แล้วก็รู้สึกว่าไม่เค็มอ่ะมันออกแบบรสกลมๆแบบหวานกระดูกหมูจริงๆนะครับเจอกันพรุ่งนี้
อืม สุดยอด ได้ครับบ๊ายบาย
วันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ เรากลับมาซ้ำร้านปลาไหลเหมือนเดิมแต่ว่าพาป๊าป๊ามาด้วยครับ
มีแห้งกว่าเยอะ มีวิธีกิน3แบบป่ะ
ไม่ดูวิดีโอเรา อยู่หน้าโรงแรม แบบ แต่ถ้าเกิดว่าถ้ากินตั้งแต่วันแรกก็จะได้กิน3 รอบ
โทษใครไม่กินตั้งแต่วันแรก
พี่แท็บเพราะไอ้แท็บไม่ยอมพามา
เพราะอะไร
จากร้านปลาไหลนะครับ รูทมันสามารถมาที่ Blue Bottle ได้เหมือนเดิมเลย เราก็มา Blue Bottle อีกรอบหนึ่งครับ
ก็มีงงบ้างอะไรบ้าง
วันก่อนเราไปซื้อขนมมาจากร้านคิมูระฟรุต นะครับ
And this
เดี๋ยววันนี้เราจะเอามากินกันเนาะ
แกะขนมจากร้านคิมูระฟรุตครับผมเขาแพ็คมาแน่นอยู่นะพี่แท็บ
อันนี้เป็นเยลลี่ปะเออ
เราว่าน่าจะเหมือนเจเล่
เป็นเจลเล่ว่ะนึกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นน้ำ white peach อันนี้องุ่นเคียวโฮ
เป็นเคียวโฮ
white peach เคียวโฮแล้วก็อันนี้มัสกัด อันนี้เป็นเยลลี่แอปเปิ้ลดูหมุนให้ทุกคน เปิดฝาก่อน ดูว่ามันเนื้อทรายไปนิดนึงมันไม่กรอบไม่ชอบแบบนี้เนื้อทราย เนอะ
อืม เยลลี่อร่อยไหม
มันอร่อยรสชาติอยู่ในเยลลี่หมดเลยไม่ชอบกินส้ม อร่อยชายมัสแคทเยลลี่ อืม
เหมือนเป็นเยลลี่ไปหมดเลยอะ
เหมือนตัวองุ่นก็แบบ
มันลูกองุ่นก็เป็นเยลลี่อะ
กินมันก็คือเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว
มันเหมือนมันอยู่ในมันเหมือนมันถูกตุ๋นในเยลลี่จนมันเป็นเยลลี่ไปแล้วอะ
White peach นะ
เยลลี่
อร่อยเหรอ
อืม มันไม่ได้เจลลี่ขนาดนั้นนะมันมีความแบบ
กินมาอันนี้หอมสุดเลย
เหมือนน้ำ
นี่หอมมาก นี่หอมมาก
อือหือ
แต่ว่า texture เหลวไป มันเหมือนแบบเป็นเจลลี่ขั้นที่บอบบางที่สุด
อืม
เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันฆ่าเวลานะครับ เรามีนัดกินชาบูกับที่บ้านอีกรอบหนึ่งครับ เป็นมื้อเย็น
เป็นไงวะไม่ get เป็นรูปเป็นหลอกเหรอ
ร้านนี้เหมือนจะเป็นสาขาแฟรนไชส์ของชาบูเทอิที่เราไปกินวันก่อนนะครับ แต่จะบอกว่าสาขานี้ไม่เลิศเอาจริงๆเรามาก็คือเหมาทั้งร้านเลย ขอข้ามกันไปไวๆเลยนะครับ มาแวะร้าน Duty Free นะครับ จะบอกว่าอยู่ตรงหัวมุมที่เห็นป้ายกุริโกะชัดมาก สามารถขึ้นไปถ่ายรูปที่ชั้นบนของร้านได้เลยนะครับ จะบอกว่าวิวชัดสุดๆไปเลย และแล้วเราก็กลับมาที่ร้านปูอัดชุบแป้งทอดเหมือนเดิมนะครับ จะบอกว่าของทอดมันอร่อยมาก มันเหมือนของทอดหน้าโรงเรียนเลยครับ
อ่ะแบบเห็นแล้วต้องสั่งอะไรเงี้ย
เราจะลองสตรอเบอรี่ลูกหนึ่งแบ่งกัน3คน 1,000 เยน
ไม่กินเลยไม่กิน
ไม่อยากลอง
เกียนกับเกียนเกียนกับ
อะไรกันต่อ
พันแมน
Thank you อันนี้ 250แต่ใหญ่มากอร่อยจริงๆนะ
300
ขอชิมก่อน หวานมากดีมาก
ไอ้มึงเทขี่กินไหม
หวานดีมากหวานดีมากหวานดีเลยเป็น taste ideal ของสตรอเบอรี่
ที่นี่ดี ที่นี่
ดีจริง ต้องกินให้ถึงโคนเลยเนาะ ฮิคาริชนะ Inception
อินเซปชั่นอันนี้ชนะอีกที
ส่วนอันนี้ไซตามะหมัดเดียวตายจริงๆ
จริง
และเราก็กลับมาที่ร้านไทยากิอีกรอบหนึ่งครับ
แล้วก็
อันนั้นลูกไวประดาษ
หางขาดแล้วนะครับ ดูควันเนี่ย
มันหวานน้อยกว่าเยอะเลยอ่ะ เพราะเป็นหนึ่งร้านที่กินซ้ำนะ
ได้ค่ะ
มีแล้วมัน
พาทินนี่มาคีบขนมนะครับ จะบอกว่าเอวาฟเฟิลอันนี้อร่อยมาก
เฮ้ย
จะมาซ้ำอุด้งนะครับ แต่ว่าคิวยาวมาก คิดว่าต้องรอประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็เลยเปลี่ยนร้านไปกินหมูกิมจิก่อน นั่งรถ9 นาที คนมียากิอร่อยมาก
ยกเว้นร้านที่เราทำเอง
สำหรับร้านนี้นะครับจะแนะนำให้สั่งโอโคโนมิยากิหมูผัดกิมจิแล้วก็สตูเนื้อนะครับจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยครับผม
คนที่กิน2แก้วครึ่งนะครับ แต่คนที่กิน1แก้วนิดนึง ร้านชื่อหมูกิมจิ เดี๋ยวไปปักหมุดไว้ใน description แล้วกัน หมูกิมจิ อันนี้หมูกิมจิแน่นอน หมูผัดกิมจิแดงแป๊ดเลยเนี่ย กินไปแก้วเดียวเป็นไงครับ
เอาไว้ครับไปผัดกิมจิมาก็เลยแดง
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นฟิลเตอร์นะครับ
หน้าแดงอะไรขนาดนั้นนะ
ใส่ฟิลเตอร์ไง
ทาเยอะเลย มาหอมเดี๋ยวนี้ ดีมาก มาถึงแล้วนะครับนัมบะ สรุปไม่กินแล้วนะฮะ เพราะว่าคนข้างหลังเมามาก เมาเนี่ยเมาเลอะเทอะแล้วเนี่ย กับอ้อยเตะ ไปนอน นะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้บินกลับไทย ไอ้อ้วน ตัวบวมเป็นกบแดงแล้ว คุยรู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
นี่กี่นิ้ว ตอนนี้อยู่ร้านเฮทีนะครับ มาสั่งชารอที่จะไปกินร้านอุด้ง ร้านเปิด 11 โมงนะครับ ตอนนี้ 10 โมงแล้ว เอาให้ชัวร์ให้ได้ก่อนกลับไทย
เป็นอีกร้านที่มาเบิ้ลรอบ2นะครับแต่ว่ารอบนี้พาที่บ้านมาด้วย ถือว่ามีโอกาสได้ลองอีกหลายเมนูเลยครับแต่จะบอกว่าทุกๆเมนูที่ลองมาใหม่เนี่ยก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
อันนี้ราดอันนี้หมายถึงว่า เลย
จริง อร่อยเลยอะ
หลังจากนี้เราก็จะนั่งรถกลับไปที่สนามบินนะครับเตรียมกลับประเทศไทยกันครับ
ในฐานะ ลูกฟูกติดหน้า
นึกว่าทริปกินของเราจะจบแล้วนะครับแต่เรามาเจอกับคาเฟ่ดิออที่สนามบินญี่ปุ่นนะครับ
โอ้
จะบอกว่านอกจากรูปลักษณ์ที่สวยสะดุดตาแล้วเนี่ยรสชาติยังอร่อยอีกมากๆด้วยใครที่ผ่านมาอย่าลืมมาลองกันนะครับ
Wow. So perfume. แต่ละเรื่อง แอปเปิลอยู่ในนี้ ทริปนี้สนุกมากเพราะว่ากินไม่หยุดเลย ไม่ได้มีเวลาปล่อยให้ตัวเองหิวเลย เพราะว่ากินไม่หยุดกินแบบต่อเนื่องใช่มีหลายร้านอยู่ที่เราไปกินซ้ำเดี๋ยวให้น้องการ
ท้องไม่เคยหิวอีกเลย
list มาว่าร้านไหนไปกินซ้ำบ้างฝากติดตามช่องฝากกด subscribe ฝากบอกต่อเพื่อนๆ เอาไปทำอะไรก็ได้ เปิดทิ้งเปิดขว้างเปิดดูเปิดเล่น ให้เราอยู่เป็นเพื่อนเวลาอาบน้ำเวลาดูหนังเวลากินข้าว
ว่า
หรือว่าเวลาแบบเบื่อๆหรือว่าถ้าแบบรำคาญจริงๆก็เปิดแล้วปิดเสียงไว้ก็ได้ โอเค
สัญญาว่าจะพาไปเจอร้านอร่อยจะรีวิวให้ร้านอร่อยร้านไหนที่เข้าไปแล้วไม่ได้บอกว่าอร่อยก็คือ
อืม เออ
ข้ามไป
แต่ว่าร้านต่างประเทศเราแบบพูดได้จริงจังมากกว่านี้นิดนึงเพราะมันแบบ
เพราะว่ากว่าเขาจะฟ้องเรากว่าเขาจะรู้ตัวน่าจะนาน
เรารู้สึกว่าเรา เออใช่ อืมถูกต้องครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย